สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรมาดูกันนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ King of Pentacles ค่ะ คุณกำลังจะร่ำรวยนะคะกำลังจะได้เงินก้อนโต อาจจะเป็นเงินหลักแสนหลักล้านก็ได้ค่ะ ใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่สามดาบนะคะ อาจจะมีคนอิจฉาคุณ อาจจะแขวะคุณ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณรวยกว่า ให้คุณแผ่เมตตานะคะ อโหสิกรรมให้อภัยเขาไปค่ะ ใบที่สามนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ คุณจะมีชีวิตที่มั่นคงนะคะ จะได้ทำกิจการของตนเอง กิจการที่บ้านนะคะ อยู่กับครอบครัวอย่างมั่นคงมีความสุข ไม่ต้องไปทำงานประจำแล้ว ถ้าคุณยังโสดอยู่เนี่ย คุณจะสละโสดแต่งงานนะคะ ใช้ชีวิตกับคู่ครองอย่างมีความสุข อยู่ในครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นค่ะ มีชีวิตที่สุขสบายร่ำรวยเงินทอง ทำกิจการที่บ้านนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เป็นคำทำนายของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณน้อมรับคำทำนาย แล้วกดแชร์กระจายออกไปนะคะ สู่โลกสู่จักรวาลให้รับรู้โดยทั่วกันว่าเป็นคำทำนายของคุณนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันค่ะ